ไปหาหมอแล้วเดินออกมาจากห้องตรวจอะเห็นคนแก่ค่ะมาโรงพยาบาลเองเยอะมากบางคนก็มาคนเดียวบางคนก็จะเห็นเป็นคุณยายที่พาคุณตาที่สูงอายุกว่ามา มันทำให้เรานึกถึงคำพูดที่เพื่อนร่วมงานเคยพูดว่าจะต้องพาคุณแม่ไปหาหมอแต่เจ้านายไม่ให้ลางานค่ะสวัสดีค่ะชื่อจอยนะคะณัฐการเดชมณิชากรค่ะเป็น ซี อี โอ บริษัท Wheel of Joy นะคะผู้ให้บริการ JoyRide ลูกรับจ้างหลานจำเป็น JoyRide ไม่ใช่แท็กซี่แต่คือ Nanny for Adult ค่ะ JoyRide นะคะก็เป็นแพลตฟอร์มนะคะนวัตกรรมบริการค่ะหลักๆเลยเราคือบริการพาผู้สูงวัยออกไปหาหมอค่ะแล้วก็ออกไปทำกิจกรรมทางสังคมค่ะเพราะว่าผู้สูงวัยเนี่ยไม่จำเป็นต้องจะต้องอยู่แต่บ้านไปแค่วัดและโรงพยาบาลนะคะฉะนั้นเนี่ยถ้าอยากจะไปซื้อของไปช้อปปิ้งเลี้ยงรุ่นอะไรอย่างเงี้ยไปงานแต่งงานสามารถจ้างได้ค่ะก็จะเป็นแบบพาไปเที่ยวต่างๆนานาก็ feel ลูก feel หลานค่ะลูกหลานเนี่ยจะสามารถมอนิเตอร์ได้เลยว่าตอนนี้อยู่ไหนทำอะไรอยู่เพราะว่าเรามีระบบการรายงานการดูแลแบบเรียลไทม์อันดับแรกเลยเราเชื่อมผู้สูงอายุกับโรงพยาบาลให้สามารถเข้าถึงระบบการรักษาบริการทางสุขภาพได้ สอง เราเชื่อมผู้สูงอายุกับครอบครัวเพราะหลายๆครั้งเนี่ยผู้สูงอายุก็จะไม่กล้าบอกกับลูกหลานตรงๆเวลามีอะไรแต่เนื่องจากทีมงานของเราได้รับการอบรมมาอย่างดีก็จะมีการเก็บข้อมูลแล้วกลับไปบอกลูกหลานทำให้เขาสามารถดูแลคุณพ่อคุณแม่ได้ในบางอย่างที่เขาอาจจะไม่เคยรู้ใช่ไหมคะสามค่ะเราเชื่อมทีมงานคนสมัครเข้ามาเยอะมากคือตอนนี้มีประมาณ หนึ่งพันห้าร้อย คนที่อยากมาเป็นทีมงาน JoyRide นะคะ JoyRide ก็มีการเชื่อมต่อ Ecosystem กับสตาร์ทอัพเจ้าอื่นๆอย่างตอนนี้เราทำงานร่วมกับสองสตาร์ทอัพคุณหมอนะคะคือสาติค่ะเป็น เอ ไอ ทางการแพทย์ซึ่งมาช่วยในเรื่องของการเก็บข้อมูลยาเวลาที่เราพาผู้สูงอายุไปหาหมอแล้วก็คุณหมอดรอาสาก็มาช่วย screening report ที่เราฟังจากคุณหมอนี่แหละค่ะทำยังไงให้ข้อมูลที่เราได้รับฟังมาเนี่ยส่งไปถึงลูกหลานได้อย่างถูกต้องไม่ผิดเพี้ยนผู้สูงอายุนะคะก็จะมีความเสื่อมถอยในร่างกายค่ะเช่นสายตาก็จะฝ้าฟางมองเห็นไม่ค่อยชัดใช่ไหมคะแล้วก็ความจำค่ะเขาจะจำชื่อเราไม่ได้จำหน้าเราไม่ได้ยิ่งตอนที่เราทำงานเนี่ยเราต้องใส่แมสแต่การที่เราแต่งตัวโดดเด่นเป็นเอกลักษณ์อะค่ะจะทำให้ผู้สูงอายุจดจำเราได้เวลาที่อยู่ที่โรงพยาบาลทุกวันนี้นะคะลูกหลาน แปดสิบเปอร์เซ็นต์ จะเป็นคนจองมาให้ค่ะและอีก ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ก็จะเป็นผู้สูงอายุที่อยู่คนเดียวค่ะอาจจะเป็นหนุ่มโสดสาวโสดนะคะ แอล จี บี ที ผู้สูงอายุที่เป็น แอล จี บี ที หรือผู้สูงอายุที่แต่งงานแต่ไม่มีลูกหรือว่าคู่สมรสเสียชีวิตไปแล้วอะไรอย่างเงี้ยค่ะแล้วจริงๆก็จะมีอีกส่วนหนึ่งก็คือจะเป็น single mom ค่ะจะเป็นคุณแม่ ช่วงเวลาท้องใกล้คลอดอะไรอย่างเงี้ยค่ะต้องมาอัลตราซาวด์อะไรอย่างเงี้ยแล้วก็จนกระทั่งคลอดลูกหรือผู้พิการค่ะแต่เฉพาะอย่างยิ่งผู้พิการทางสายตาก็จะจ้าง JoyRide ให้พาไปช่วยทำกิจกรรมทางสังคมค่ะอย่างเช่นไปเดินแฟชั่นไปดูคอนเสิร์ตไปวัดไหว้พระทำบุญอะไรอย่างเงี้ยค่ะเราโฟกัสเรื่องคนค่ะเพราะว่างานของเราเป็นงานบริการฉะนั้นเนี่ยเขาเรียกว่าตั้งแต่ screening รับคนเข้ามาเอาคนที่ใช่มาสอนวิธีการดูแลว่าการดูแลพ่อแม่คนอื่นเนี่ยมันต้องใช้ความใส่ใจมากขนาดไหนแตกต่างกับการดูแลพ่อแม่เราเองยังไงบ้างใช่ไหมคะเรื่องของความปลอดภัยที่จอยให้ความสำคัญฉะนั้นเนี่ยก็จะต้องมีเรื่องของการติดตั้งกล้องวงจรปิดภายในรถเพื่อจะได้รู้ว่าเอ่อระหว่างที่เดินทางคุยอะไรกันไม่ได้แบบให้โอนเงินนะอะไรอย่างเงี้ยใช่ไหมคะทีมงานเนี่ยตอนนี้มีอยู่ประมาณแค่สิบคนฉะนั้นเนี่ย maximum ก็อยู่ที่ประมาณสิบ booking ค่ะแต่ว่าเอ่อเรากำลังจะมีการรับทีมงานเพิ่มนะคะในเดือนนี้ก็น่าจะสามารถรองรับความต้องการได้มากขึ้นหน่วยงานที่สนับสนุนหลักๆเลยนะคะก็จะเป็นสำนักงานนวัตกรรมแห่งชาติค่ะเพราะว่าปีที่ผ่านมาเนี่ย JoyRide นี่ก็คือทุ่มเทนะคะเพราะว่าได้รับทุน Social Innovation ค่ะก็มาพัฒนาแพลตฟอร์มให้สามารถสเกลได้แล้วก็เพิ่มฟีเจอร์บริการต่างๆเพื่อตอบสนองความต้องการของลูกค้ามากยิ่งขึ้นค่ะก็ฝากคุณพ่อคุณแม่คุณป้าคุณน้าคุณตาคุณยายนะคะถ้าเกิดว่าต้องไปโรงพยาบาลนะคะสามารถติดต่อเข้ามาที่ JoyRide นะคะ at JoyRide ได้เลยนะคะหรือโทรมาที่ ศูนย์ เก้า ห้า สาม เก้า ห้า สาม เก้า เจ็ด สี่ โทรมานะคะ